ผมให้เปอร์เซ็นต์รอดเนี่ยเกือบ 100% เพราะว่า นะต้นองุ่นป่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะมีความทนนะครับทนโรคทนแมลงนะครับ เนี่ยผมปลูกมา ให้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมก็จะมาตัดแล้วก็เสียบ ไม่ต้องรอให้แก่ก็ได้นะครับประมาณนี้ก็เสียบได้แล้วเสียบ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูการเสียบยอดนะครับเสียบยอดองุ่นนะครับซึ่งองุ่นที่เราซื้อมานะครับผมซื้อเป็นกิ่งตอนติดตามานะครับมันก็ มันต้องลุ้นเอานะครับว่ามันจะแตกตาหรือเปล่าถ้ามันไม่แตกตาเนี่ยมันก็จะโตเป็นตอป่าขึ้นมานะครับเพราะเขาติดยอดกับตอป่านะครับ ต้องลุ้นเอาแล้วครับแล้วก็เลี้ยงเอาให้ตอป่ามันรอดนะครับไอ้พวกที่แตกตาก็จะเจริญเติบโตอย่างนี้ นี่ก็เริ่ม ได้เลี้ยงกิ่งเคนนะครับกิ่งเคนสำคัญคือ ต้องเลี้ยงให้มันสมบูรณ์เพราะมันจะเป็นกิ่งที่เราเอาไว้ลูกนะครับให้มันติดลูกที่กิ่งพวกนี้พอมันโตแล้วเนี่ย เราสะสมอาหารได้สมบูรณ์ดีแล้วเนี่ยเราก็จะทำการพุนนะครับโดยการพุนใบออกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ เพื่อให้มัน ออกลูกนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นก็อีกหลายเดือนเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูนะฮะ อย่างแถวนี้ พร้อมกันนะครับต้นนี้ ฝั่งซ้ายที่เพื่อนเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือต้นองุ่นป่านะครับซึ่ง มันก็มาพร้อมกันกับต้นนี้แหละนะฮะแต่ต้นนี้มันแตกยอดนะครับมันแตกยอด เราก็เลี้ยงเป็นยอดพันธุ์ดีแล้วก็ขยายกิ่งออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็มีไอตัวที่เป็นองุ่นป่ามันไม่แตกยอดนะครับ เราใช้ประโยชน์จากมันได้2อย่างนะครับ คือผมทำการตอน นะฮะ นี่ครับผมก็ตอนไว้ตอนเพื่อที่จะเอากิ่งตอป่าเนี่ยไปขยายต่อ ไปปลูกแล้วก็เสียบยอดองุ่นพันธุ์ดีต่อนะครับ นะฮะเนี่ยฮะ นี่ก็มีประโยชน์นะครับถึงตอพันธุ์ ตาพันธุ์ดีเนี่ยไม่แตกมาแต่ไม่เป็นไรเราก็เลี้ยงไว้ได้นะครับเลี้ยงเพื่อที่จะตอนเอาเดี๋ยวพอผมตัดเอาตุ้มตอนมันหมดแล้วเนี่ยครับตุ้มตอนที่ตอนไว้พอตัดเอาหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเสียบยอดพันธุ์ดีใหม่นะครับ ใส่กับเนี่ยครับใส่กับต้น องุ่นป่าที่มันโตขึ้นมาแล้วมันก็จะช่วยให้การเสียบยอดเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับก็จะติดตาดีนะครับส่วนมากเสียบไม่ค่อยพลาดนะครับแตกตาแล้วก็โตดีนะครับ สำหรับใครที่ปลูกองุ่นแล้วไม่ค่อยรอดนะผมแนะนำว่ามันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการ เลี้ยงตอป่าเลี้ยงกิ่งองุ่นป่าเนี่ยต้นองุ่นป่าเนี่ยให้มันโตแล้วเราค่อยหากิ่งตาพันธุ์ดีเนี่ยไปเสียบยอดเอานะครับ นะก็มีหลายต้นเหมือนกันนะครับ ในแปลงนี้ซึ่งแปลงนี้อย่างที่เคยบอกว่าผมจะ เป็นแปลงรวมนะครับแปลงรวมสายพันธุ์ต่างๆครับตรงนี้เพื่อที่จะ หนึ่งก็คือเป็น แหล่งเพาะพันธุ์นะครับเป็นจุดเพาะพันธุ์ว่าจะเอา พันธุ์ไหนมันดีก็จะขยายไป ปลูก นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะรวมหลายสายพันธุ์นะครับก็ ไม่เป็นไรอยู่แล้วเราตั้งใจว่าจะ ทำตรงนี้เป็นหลายสายพันธุ์นะครับ ตุ้มตอนก็ตอนอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวพอตัดเอาเสร็จเนี่ยผมก็จะมาเสียบยอด เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ ผมเสียบไว้แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็บางต้นก็ที่ไม่ได้ตอนเอานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันคือ กิ่งมันก็ไม่ค่อยยาวใช่ไหมกิ่งแขนงของตอป่าองุ่นป่าไม่ค่อยยาวก็เลยจะมา ตัดแล้วเสียบยอดใหม่นะครับ นะฮะ ก็จะใช้ต้นนี้เป็นต้น ตอป่าในการเสียบยอด มาคิดดูอีกทีเอาเป็น ติดตาดีกว่าครับติดตาเพราะว่าถ้าเราเสียบยอดเนี่ยเราต้องตัดกิ่งนี้ทิ้งผมเสียดายไอ้กิ่งตอป่าที่เราจะได้มันนะครับเพราะว่าเราจะตอน ให้ทำต้นพันธุ์เพราะฉะนั้นผมจะติดตาเอา ติดตาก็ ง่ายๆฮะก็ติด ตรงข้างกิ่ง ขอตัดตรงนี้ก่อน จะได้ทำงานสะดวก อย่างนี้นะ โอเคเราจะติดตามเรานะครับ ก็ จะติดประมาณนี้ ตา นิสกาลอตต้านะ นี่ฮะ พยายามทำให้มันผิว เรียบๆที่สุดนะฮะ ก็พาราฟิล์มนะครับ แนะนำให้เป็นพาราฟิล์มมันจะแบบว่า กันน้ำได้ดีที่สุดมันจะไม่ค่อยแห้งครับกิ่งจะไม่ค่อยแห้ง โอเคเนี่ย ทำอีกข้างเดี๋ยวกว่า เราจะได้เลี้ยงตานี้มันแตกมาก็ได้ตัดกิ่งตอนพอดีนะครับ กันก็ทำเหมือนกัน โอเคก็ เสร็จไปหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันตอนมันแตกมาอัปเดตนะฮะที่เราเสียบยอดไว้นะครับ ผ่านไป หลายวันละ จะเดือนหนึ่งแล้วมั้ง นะเห็นไหม แตกมาเนี้ยที่ต้นเนี้ยที่ติดตานะ จำได้ไหม เนี่ยที่ติดตาอันนี้เป็นสกาลอตต้าแล้ว มันก็มาพร้อมดอกด้วยนะครับก็เลยเอาไว้เลย จะได้ชิมว่ามันเป็นรสชาติยังไง พวงเดียวไม่น่าจะเป็นอะไรน่าจะรอดอยู่ นะฮะ แตกสองข้างเลยนะครับ ดูอันอื่น อันนี้เป็นออทัมรอยัลลักษณะใบคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนกันนะสกาลอตต้าจะใบสีอ่อนกว่าอันนี้จะสีเข้มกว่า ออทัมนี่รู้สึกว่ากิ่งจะเยอะแตกดีซะเหลือเกิน นี่ครับเสียบสองข้างเหมือนกัน ยอดเดินดี เนี่ยต้องเด็ดก่อน เดี๋ยวจะขมเดี๋ยวพวกนี้ไม่โตอันไหนที่มันยาวกว่าเพื่อนเด็ดไว้ก่อน รอเพื่อนก่อนรอไปพร้อมกัน นิ้วเหมือนกันออทัมรอยัลเหมือนกัน นี่เด็ดก่อนกัน เดี๋ยวมันจะไปไวกว่าเพื่อน แล้วเดี๋ยวกิ่งอื่นจะไม่โต เนี่ย เห็นไหมครับปลูกตอป่าไปก่อนแล้วเราค่อยมาเสียบยอด เป็นวิธีการปลูกที่แบบ ผมให้เปอร์เซ็นต์รอดเนี่ยเกือบ 100% เพราะว่า คือต้นองุ่นป่ามันเป็นลักษณะ เดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยผมปลูกไว้ นะต้นองุ่นป่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะมีความทนนะครับทนโรคทนแมลงนะครับ เนี่ยผมปลูกมา ให้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมก็จะมาตัดแล้วก็เสียบ ไม่ต้องรอให้แก่ก็ได้นะครับประมาณนี้ก็เสียบได้แล้วเสียบ อีกสักประมาณ เดือนหนึ่งก็เสียบได้แล้วต้นนี้ เสียบตัดแล้วก็เสียบยอดแล้วก็เลี้ยง มันก็จะ โตไวเพราะว่ารากองุ่นป่าเนี่ยมันหาอาหารเก่งแล้วรากมันเดินแล้วมันก็จะโต ก็ใช้วิธีการ เสียบเอานะครับเนี่ยอย่างต้นนี้เห็นไหม นี่ก็เป็นสกาเหมือนกันสกาลอตต้าปลูกองุ่นป่าไว้ก่อนแล้วเราก็มาเสียบใบยอดแตกมาก็อวบอ้วนสมบูรณ์ดีเพราะรากมันเดินแล้วหาอาหารเก่งแล้ว นี่ก็เลี้ยงง่ายแล้วทีนี้โอกาสเปอร์เซ็นต์รอดก็สูง สูงกว่าการที่เรา สั่งติดตามาแล้วก็ มาเลี้ยงลุ้นเอา มาลุ้นว่ามันจะแตกตาหรือเปล่าอะไรเงี้ย การรอดเกือบ 100% นะครับ นะก็มาอัปเดตให้ดูกันครับวิธีการปลูกองุ่นปลูกยังไงให้มันแบบรอด ผมว่า 90% น่ะไม่ค่อยตายเพราะว่าช่วงที่มัน ต้นเล็กเนี่ยองุ่นต้นเล็ก มันจะแบบว่า ค่อนข้างอ่อนแอมันจะดูแลยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงเป็นองุ่นป่าแล้วเนี่ยเรามาเสียบทีหลังเนี่ยมันจะดูแลง่ายเนี่ยโต แป๊บเดียวโตไว โตไวโตทันเพื่อน เนี่ยอย่างตรงพวกโน้นเนี่ยที่เห็นเป็นเสาเสาเป็นหลักอย่างนั้นนะ ก็ปลูกองุ่นป่าไว้หมดนะครับนะ แล้วเดี๋ยวประมาณ3 เดือนเนี่ยค่อยจะเสียบยอดพอเสียบยอด3 เดือนปุ๊บ ไม่เกิน 6 เดือนรวม ไอ้เนี่ย รวมเวลาที่ปลูกตอนองุ่นป่านะ รับรองว่าจะเห็นเป็นพุ่มแน่นอนนะครับ อย่างพวกนี้ประสบการณ์สอนให้รู้ว่า เลี้ยงตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันเลี้ยงยากเห็นไหมนี่คือรอยต่อ กิ่งองุ่นป่า อันนี้คือเป็นต้นองุ่นป่าแล้วก็มาติดตาตรงนี้ แล้วก็เลี้ยงขึ้นมาเป็นพันธุ์ดีหมดเลยซึ่งมันจะโตช้าเลี้ยงยากกว่า ไม่ใช่ว่าโตช้าหรอกมันจะเลี้ยงยาก ในช่วงที่มันยังเด็กยังเล็กอยู่มันจะเลี้ยงยาก ต้นที่ไม่โตก็มีเดี๋ยวไปให้ดู ปลูกพร้อมกันแต่เป็นโรคกว่าจะฟื้นมา เนี่ย อันเนี้ยก็ปลูกพร้อมกันเนี่ยไว้มะละกาเนี่ยปลูกพร้อมกันกับพวกนี้อะไรเนี่ย ที่ต้นใหญ่ๆแต่ที่นี่คือ เลี้ยงเราไม่โตก็เป็นอย่างเงี้ยเพิ่งมาจะมาโตได้ เพิ่งจะมาตั้งหลักได้แล้วก็จะโตตามเพื่อนทีหลังอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างพวกนี้ก็เหมือนกันเป็นอันนี้เป็นชัยมัดแคท เริ่มโตนะเริ่มสมบูรณ์นะกิ่งใหญ่มากเลยนะครับ กิ่งเริ่มโตเนี่ย กิ่งเริ่มอวบเริ่มอ้วนเริ่มตั้งหลักได้กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ใช้เวลานาน นะฮะ ตรงนั้นผมจะปลูกเป็นชัยมัดแคทชัยมัดแคทเป็นองุ่นที่อร่อยมากแล้วก็มีราคาแพงถ้าสามารถทำได้เทียบเท่ากับญี่ปุ่นนี่โอ้โหเป็นเงินมากแล้วก็ เป็นองุ่นที่ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อกินได้ง่าย มันดูแลค่อนข้างยากนะครับแต่ ต้องศึกษาดูลองศึกษาดูไม่เสียหายผมว่าคุ้มที่จะศึกษา ผมปลูก2ต้นเนี่ย แต่ผมไว้กิ่งยาวมากเห็นไหมมีแค่2ต้นนะ ตรงนั้นผมจะ ไว้ห่างนะฝั่งละ6เมตรเลยเท่ากับว่ากิ่ง2ข้างรวมกันจะเป็น12เมตร นะ เพราะเราดูแลแค่ไม่กี่ต้น ดูแลแค่ อย่างพื้นที่หนึ่งงานก็15ต้น ไม่ใช่หนึ่งงานอะงานกว่าเลยแหละ โอ้ยไม่ใช่หนึ่งงานดิสองงานอะสองงาน15ต้นอะ ดูแล กำลังงาม กิ่งก็แข็งแรงสมบูรณ์ดี เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมใช้มัดแคทถ้าผมชอบมันที่ว่ามัน กิ่งมันจะค่อนข้างจะยืดยาวดี นะ ก็จะทำเหมือนกันปลูกต้นองุ่นป่าไว้เดี๋ยวเอาไปเสียบ พอเราพุนกิ่งเอาลูกเนี่ยเราจะเอากิ่งพวกนี้ไปเสียบไอ้ที่เราปลูกไว้ โอเคนะครับคลิปนี้มาอัปเดตให้ดูกันวิธีปลูกองุ่นยังไงให้มันรอด ผมให้ 90% เลยอะลองอย่างเงี้ยรอดแน่นอนโอเคครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ mass diy ด้วยครับ ช่องเราเพิ่งฟื้นตัวจากการ ถูกโจรกรรมไปเราต้องมาเริ่มทำวิวใหม่นะครับเหมือนทำช่องใหม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะจะได้มาถ่ายทอดอะไรดีๆให้ดู ต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ